เปิดดวงชะตาบารมีท่านที่เกิดราศีมังกรนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยหากเพื่อนๆท่านใดอยากทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้ คุณจะได้วอลเปเปอร์ฤกษ์เปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาทเท่านั้นเองนะครับ คนที่เกิดราศีมังกรนะครับ เดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นเดือนที่ดีของคุณนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่คุณจะมีความสุข เป็นเดือนที่คุณจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นเดือนที่มีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะยิ่งกว่าเดิมนะครับ เป็นเดือนที่มีความสุขทางใจ ความสุขทางใจเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสำเร็จ เพราะคนเราอะครับ คนที่คิดดีทำดีพูดดีและมีความสุขทางใจ มันจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะครับ แม้กฎแรงดึงดูดไม่ได้เห็นผลในวันเดียว แต่ว่า มันมีจริงนะครับ ใครไม่เชื่อ ก็ลองคิดดีดูสักปี2ปีแล้วก็ลงมือทำด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะไปได้ไกลกว่าคนที่อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ 1 องศาของสิ่งที่ต่างเนี่ย วันเวลาผ่านไปเนี่ยชีวิตห่างกันไม่เห็นฝุ่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยคิดดีทำดีพูดดีเอาไว้นะครับ คนที่เกิดราศีมังกร ในเรื่องของความรักนะครับ เรื่องของความรักได้ไพ่7ไม้เท้านะครับสำหรับคนที่โสดเนี่ยก็เรียกได้ว่าคนที่ไปจีบเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ฮอตนิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็นคนที่ฮอตนิดนึงถึงขั้นฮอตมากนะครับ เรียกได้ว่าต้องสู้อ่ะไม่ ยอมแพ้ไม่ได้นะครับ เรียกได้ว่าถ้าจะมีแฟนเนี่ยเราก็ต้องแบบเต็มที่นะ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าต่างฝ่ายอาจจะต่างยุ่งๆในเรื่องของการงานนะครับ อาจจะไม่ค่อยที่จะโรแมนติกสักเท่าไหร่นะ คนที่เกิดราศีมังกรนะครับ เป็นเดือนที่ต่างคนต่างทำงาน หรือถ้าใครทำธุรกิจทำงานด้วยกันเนี่ยก็ดีอย่างก็คือ ช่วยกันทำงานนะครับ ก็บางทีอาจจะมีทะเลาะกันบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อดทนทำใจกันต่อไปนะครับ เดือนนี้เนี่ยในเรื่องของ การเงินนะครับ พยายามนะครับ อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินนะครับไพ่เตือนแบบว่า7ดาบเนี่ยพยายามอย่าเพิ่งให้คนยืมเงินนะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าคนที่มาขอยืมเราเนี่ยเขามีบุญคุณเขาเคยช่วยเหลือเราเราให้เปล่าดีกว่านะครับ เราให้เท่าที่ไหวนะ ยกตัวอย่างสมมุติเขามาขอยืมคุณ10,000คุณให้ไหว100คุณก็ให้ไปเลยนะครับ คือคนดีๆผมเคยบอกแล้วว่าคนดีๆที่ไหนเขาจะปฏิเสธน้ำใจคนรู้จักหรือว่าญาติถูกปะคนดีๆที่ไหนเขาไม่ปฏิเสธน้ำใจเราหรอกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ถ้าเขาเคยมีบุญคุณกับเราก็ช่วยเขาเท่าที่เราไหวนะครับ ไม่ต้องช่วย 100% นะ การช่วยใครสักคนเนี่ยช่วยเท่าที่เราไหวพอ แล้วก็ไม่ต้องช่วย 100% นะครับ เอาเท่าที่เราไหวนะ แต่ถ้าเราไหว 100% เนี่ยก็ เอาเลยนะครับ เรื่องของ การงานนะครับไพ่เตือนนิดนึงว่าบางครั้งเนี่ยเราลงมือทำให้เต็มที่เราตั้งใจให้เต็มที่แต่อย่าคาดหวังนะครับ เพราะว่าบางทีเราเอาจิตใจเนี่ยไปคาดหวังมากเกินไปมันทำให้ ความสามารถหรือสมรรถนะในการทำงานเรามันไม่เต็มที่นะครับ ดังนั้นเนี่ยทำงานเนี่ยลงมือทำให้เต็มที่ดีกว่านะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าที่จะไปคาดหวังนะครับ เพราะว่าจิตที่ภาวะพะวงจิตที่ลงมือทำไม่เต็มที่เนี่ยมันส่งผลนะครับให้เราทำงานได้ไม่ดีมากพอ ดังนั้นเนี่ยก็ใครที่เกิดราศีมังกรนะครับ ก็ ขออวยพรให้คุณเฮงเฮงรวยๆโชคดีนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเรื่องให้กังวลมากเท่าไหร่นักนะครับ ก็คนเกิดราศีมังกรดวงแข็งเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ